เอาละครับคลิปนี้ก็มาอยู่กับ Hero of Newerth อีกแล้วนะครับ วันนี้เรามากับ WXXYZ ด้วยนะแล้วก็มากับ
นี่หนามอ่ะ หนามจะควรนะ
B Mota ด้วย
45 บาท
ทีมงานของเราวันนี้ก็เรียกได้ว่าคัดมาแบบคุณภาพเลยนะครับ ใช้ได้เลยทีเดียวมากัน 3 คนวันนี้ในยามค่ำคืน
โอ้ยหอด
5 ทุ่ม 42 นาที
ขี่ว่าโอ้ก็จะ
จะมีคนลุ้นหรือเปล่า
เอาสีเลยเอาบอกกู มันคือเปล่า
ไม่มีครับผม
ฮะ
อ้าวเกิด มีคนโวยวายกันขึ้น เราไม่ต้องไปสนใจ
แม่เกือบกดกันเตะแบบวิวก็เดือ
วันนี้ก็จะมาเล่นฮีโร่ combo
แค่หลีบมาตรฐานเลยเยี่ยม
พี่เบนซ์ combo พี่เกมนี้
อะไรคอมโบอะไร
combo
คอมโบอีกแล้ว
มึงเรียกอะไรไม่รัดบ่เฮ้ยมึงเรียกอะไรนี่หมัว
โหด ใช่ไม่ไอ้นี่ดีกว่าเนี่ยกาเซียส
จะเรียนเอง
งั้นเปลี่ยนเอาเป็นอะไรวะจัดโหดหน่อยเกมนี้ไม่ไหวแล้วนี่เลย
หัวอะไรมึงเล่นกลางเลยแม็กมึงเล่นกลางไปเลยเดี๋ยวกูคุมเกมให้
Tempest กลางเลยได้นี่ Thunder Breaker
โอ้โหมึงทำไมไม่เล่นตัวนั้นวะโซซิติลเริ่มอะเล่น
อ้าวโอ้อันนั้นมันโหดเกินอันนั้น
มันได้เลนหน่อยโอ้ โหดเกินอีกแล้ว
มันไม่มันจะจบไวไงเราอัดคลิปแล้วต้องอัดยาวๆพี่
โอ้
โอ้กูเพียกับมึงเลย
โอ้โหแย่สิ เอ้มันเกมมันให้เกมมันยาวๆ
เฮ้ย มึงเล่นอันนี้แล้วกูต้องเล่น
ของหวานกูเลย Thunder เนี่ย เยสเขาพิมพ์มาเลยของหวานกูเลย Thunder เนี่ยเขาบอก
เอ่อ
โอ้โห นายฮาวทำการดูถูกเราแล้วในคลิปนี้
<laughs>
<laughs> นายฮาวเยสของหวานกูเลยนายฮาวบอก
เอ่อ
นายเอาอย่างนั้นเลยเหรอนายว่าอย่างนั้นเลยเหรอนายว่าอย่างนั้นเลยเหรอ นายว่าอย่างนั้นเลยเหรอ <laughs> นายฮาวแม่งดูถูกเราแล้วตอนนี้ ไม่ยอมคลิปนี้ ว่าจังไดเอ้ามอได้ละทักมาเอาละครับคลิปนี้ก็มีนายฮาวมาท้าทายเราซึ่งเขาบอกว่านี่ครับของหวานกูเลย Thunder เนี่ยโอ้โห มันยอมไม่ได้นะครับฮีโร่กากๆอย่างนายฮาวมันจะมาทำอะไรเราได้เราเป็นลิงเลยนะมันนี่เป็นเสือหรือเปล่าเป็นแมวหรือเปล่าแมวจะทำอะไรแมวโดดใส่ลิงจับตีเข่าเลยนะใช่ไหมครับโอเคก็มีคนหยุดก็หยุดไหมพี่หยุดไหมนี่ทีมงานเราพี่เบนซ์อ้าวหยุดไปแล้วตอนนี้ก็หยุดเกมครับเดี๋ยวไปเอาน้ำมากินแป๊บหนึ่ง
เรื่องนี้จะสีเป็นจังไหนเด้อ มังกี้กับขนมนี่
โอเคมาละอย่างนั้นเลยเหรอนายฮาว
เอาละมึงไอ้บัดนี้
<laughs> เฮ้ยไปพิมพ์อย่างนั้นได้ไง54นะเนี่ยเอาแล้วตอนนี้ก็อยู่ในสถานการณ์ที่ตึงเครียด
เอ้าไม่ใช่หลังแม็กว่าจะเป็นแรงกลับพี่
อยู่ 54นี่ยังไงพี่54นี่สู้ไหม
มันก็ต้องสู้แล้วแหละ
ก็ต้องสู้มันไม่มีทางที่จะไปไหนได้แล้ว
ว่ามีมังกี้ไม่มีจะดีกว่านะเว้ย
ผมก็ว่างั้นแหละ
อยู่ไม่ดีมันเหมือนตัว
ดีไม่ดีมันมาแจกด้วยดูจากชื่อมันเนี่ยอะไรเนี่ย DC4 แก๊งโอ้
ไม่ใช่ว่าดูถูกนะเว้ย
ว่างั้นแหละพี่
แบบบางเทื่อบางกี้มันเป็นตัวที่ว่า
แล้วหมูโนมอนมันเกิดยากด้วยแล้วฝีมือไม่ถึงจริงอ่ะ
ใช่ตัวกลางนี่สบายผมนี่ทีมงานเรา
เหมือนโดนในแห้วเขาหนุ่มมึงเลยแม็ก
โอ้โหแม่งลัดคลิป โอ้ไอทุเรศนี่อู่อวตารแม่งโคตรโหดอ่ะกะมาลัดคลิปแบบเต็มที่นั่นน่ะ โดนไปช็อตหนึ่งเขาเรียกว่า one shot
หายวะ
one shot และนี่ก็จะเป็น two shot เฮ้ยมันหนีสายฟ้าเลยเหรอหนีสายฟ้าเลยเหรอ โอ้โหเขายิงสายฟ้าโต้กลับมาได้ งามไส้ เสียงอะไรวะ
ซื้อบ้านฝาเลยบ่ไว้เป็นอะ
เสียงอะไรวะก็แก๊กทั้งเกมเลย
เมื่อวานเวล3เวล4แต่เฮาเวล4เลยคิวแท้
เฮ้ยใจเอ๋เอ้ย
ไล่ ไฟนั่น โทษเลย
พี่เดือดเดือดเรื่องนิดหน่อยเองเฮ้ย
โอ้ยคือบอกมัน
บ่เห็นหันแค่ได้แนมหลุดลนบนแม็ก
อู้กลางโดนกดแม่งกดโคตรกดเลย
อ๋อสบายสบาย
แทนที่จะอยู่สบายแปลกมากเลย ข้างบนว่าไงข้างบนเอาไหมมาดิเปิดมันเลย
ก่อนไป
เอาเลยเอามันเลยเออตีมันเลยนั่นแหละสวยงามดีมาก
ตายไป
สุดยอดสุดยอด สุดยอด สุดยอดสแมกดาวด้วยสุดยอด สุดยอด
การชิมเนี่ยเป็นยังไง
สุดยอด มันต้องอย่างนั้น
ว้าโหนี่เลยวะ
มันสุดยอด
ธรรมดาเลย
แต่ว่าตีคิดมาแชร์แข็งเลยพี่
โอเค
แล้วซีเวลซีเหรอ
และนี่ก็คือ ความโหดร้ายของ Thunder ที่โดนแรงกดดันจากฝ่ายตรงข้ามว่า
เห็นมันหวานมาตีคิมเลย
เราเป็นของหวานหรือขนมหวานจากเขาเอ้าอะไรพีเดตายชิปาครับโอ้โหเป็นอะไรที่แย่
เอา หาเอ้ยหัน สิได้ขายพี่เด็กบ่เด็ก
มาเรื่อยมาอีก
โอเค
ศัตรูหายไป
ถอยไปเห็น
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพับจอก่อนแหลกมากตอนนี้โอเคครับกลับมาอีกครั้งเมื่อกี้ทอกหลุดโอ้โหเป็นอะไรที่แย่พอสมควรนะโอเคเมื่อกี้ก็มีเสียงรบกวนมากมายพี่เบนซ์โอ้โหทอกหลุดพี่เรียบร้อยแล้วอันนี้พูดในเกมนะพี่
อ้าวเป็นไรวะ
ทอกหลุดเมื่อกี้
เอาดิแม็ก
ไม่เป็นไรตอนนี้ยังอัดคลิปอยู่มาดิพี่
เอาดิ
You're not going anywhere.
จัดโหดเลยแบบนี้เอา
เอามึงโอ้โห
เนี่ยดีแล้วนี่ดีแล้วอะไรวะอะไรทีวีเอาปิดวะเนี่ย
เอาแล้วมึงเข้าใหม่ไม่ได้ไงวะแม็ก
ไม่มีทีวีนี่มัน TARO Studio
มึงเข้าใหม่ไม่ได้บ่
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวพับจออีกรอบนะครับโอเคกาลีน่ามันมีอัปเดตอะไรไม่รู้
ศัตรูหายไป
กาลีน่ามันมีอัปเดตอะไรไม่รู้พี่มันเลยหลุด
ศัตรูหาย
กูยังไม่
ออกมา
ไป
หลุดเลย
เมื่อกี้โอ้แย่เลยจะเข้าใหม่มันให้อัปเดตอะไรไม่รู้เดี๋ยวรอเล่นให้จบเลยก็ได้
กลางมาว่ะ
อะไรพีเดมากลางแล้วเนี่ยตอนนี้ก็ฟาร์มไปครับเรียกได้ว่าทีมเราถึงจะ 5-4 แต่เราก็กดไป 5-0 แล้วตอนนี้ <laughs> 5-0 เลยสกอร์ตอนนี้เป็นสกอร์ที่โคตรสวยงามเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรีเวลเร็วจะเวล6แล้วปั๊บกด ulti ปึ๊บมั่วไปทีหนึ่ง กดครับกดเอาเฮ้ยไม่ดัดเราเฮ้ยเยสไม่ดัดของเราครับเขาทำเรื่อง
ศัตรูหายไป
โอ้โหไมดัสของเราไม่น่าจะทำเรื่องแบบนี้เลยนะอ้าวพี่เบนซ์โอ้ไมดัสนี่พี่ใช่ไหมเนี่ยโอ้แย่เลยพี่เบนซ์ของเราก็เงียบไปหลังจากที่โดนคิว ทำให้ล่าถอยไป โอ้โหมันยังจะมายิงไอ้บ้าเอ้ยตอนนี้ทีมของเราก็5-1แล้วเรียกได้ว่าเมื่อกี้ตายเพราะความสดเลยนะ ถ้าไม่สดตายไม่ได้นะครับช็อตเมื่อกี้ต้องคนสดเท่านั้นผมบอกเลย โอ้โห4ตัว เรียบร้อยดีครับเป็นอะไรที่เยี่ยมเป็นอะไรที่น่าจดจำโอ้ไม่ มันเป็นอะไรที่ไม่น่าจดจำเอาซะเลยเมื่อกี้ตายแบบโดนลุม4ตัวเข้ามาแบบไม่ได้นัดหมายไม่บอกไม่กล่าว ตอนนี้เขาก็เริ่มตีโต้มาแล้ว5-2แล้วนะครับเป็นอะไรที่แย่มากคิดว่าเราน่าจะไปกับทีมนะดีที่สุดอเอาสักป้อมพี่เบนซ์เอาสักป้อมไหมอกันมีกัน4คนเนี่ยอบ่อยๆ
มาดิ
กลางไหม
มาไปแล้ว
มาตรงกลางเลย
One of your structures is under attack.
หนีเข้าบ้านไปแล้ว
มันไม่มีตัวดันป้อมว่ะ
ไม่เป็นไรเราดันกันในนี่แหละมันมาแล้วก็คิวไงเราคิวได้ไงฮีโร่เรามันเวล4เวล5เองทีมมันอ่ะพีเดก็เวล4ป้อมเลยขึ้นมาป้อมเลยอยู่ในน้ำแตกไหมเนี่ย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
โอ้โห ทีมงานเราก็
ไปเลยแล้ว
โอ้โหเรียบร้อยโอ้โหวิ่งเฮ้ยทำไมมันหมุนอย่างนั้นวะเนี่ยสปินไล่ลาวไล่ลาว
One of your structures is under attack.
ผมว่าอเนี่ยชนะนะอเรื่อยๆเลยสบาย skill เราว่าไหม skill สู้สบายเนี่ยป้อมบนต่อปะมาตามมานะทีมงานมาบนเลยเก็บ Wind Walk เนี่ยป้อมบนเหลือครึ่งเดียวเอาละครับตอนนี้ก็ไปป้อมบนกันแล้วครับในหาวของเราเขาบอกว่าเราเป็นของหวานนะครับเราจะบอกเลยว่าเราไม่ใช่
มันต้องมีหวาดฟ้าด้วยวะสักอันหนึ่ง
เราจัดให้เขาได้รู้กันเฮ้ยโอ้โหแบบนี้ไอ้นี่น่าฆ่ามากไอ้นี่น่าฆ่ามากผ่าทีเดียวน่าจะตายเลือดซ้ำเดี๋ยวรอบาดฟ้ากัน มันน่าจะมาวิ่งแล้วแหละ
Invisibility.
เอาดิเพื่อนวินวอล์กมา
เดี๋ยวรอก่อนมาเข้าเลย เฮ้ยตามนี่ตามงานหน่อย
Panzer armor activated.
โอ้โห
ไม่กดลงอ่ะ
วิ่งขนาดนั้น กดลงเป็นเบ้านะ
Double tap.
มาขึ้นมาไม่รู้โอ้โหบินไปสักไกลเลยดูดิไม่ลงสักที
กดลงไม่เป็นเหรอวะ มันกดลงไล่นะเว้ยมันไม่มึงต้องกดลงนะเว้ยมึงต้องกดเดินลงอ่ะ
มัน ไม่ใช่รอให้มันลงเองนะไม่โอ้โหแย่แล้วแบบนั้น
มันไม่ใช่มันไม่ได้สร้าง
<laughs>
damage นะเว้ย
มันบินเล่นใช่ไหม พี่
One of your structures is under attack.
มาทีมงานป้อมเลยเฮ้ยใครเอาป้อมล่างวะเนี่ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้วับวับวับเร็วเร็วช่วยกันวับ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
กดว่าผิดแม่งเอ้
เอาอะไรครับเนี่ยโอ้โหแย่เลยครับวาบอย่างนี้วาบป้อมบน
ย
<laughs> โอ้โห ช็อตนี้ทุกคนได้เห็นกันมันเป็นอะไรที่ไม่น่าจดจำครับเขาได้ทำการ warp ลงป้อมนี้จากตรงนี้ร้านค้าถึงนี่ที่จริงวิ่งไปแป๊บเดียวก็ถึงนะครับเขาเลือกที่จะทำอย่างนั้น
ให้หาสายอะไรวะแม็ก
ฮะมาล่างพี่
ทำไมมันออกมาสมุด1,000วะมันจะออกกระทาแดงแน่เลย
อ้าวนายฮาวเหรอโอ้โหอย่างงี้มันกะจะเก็บผม combo เดียวพี่มันบอกว่าผมเป็นขนมหวานต้นเกมเขาเป็นอะไรที่แย่มากครับ
ทีมเรายังไม่มาเลย
ผมไม่ยอมพูดอย่างนี้ผมไม่ยอมมาพูดอย่างนี้ได้ไง มันไม่ใช่ทุกคนน่าจะมาโอ้โหพูดอย่างกับผมเป็นนูบไปได้พามันให้หนักๆเลยในหาวเอามันให้ดิ้นตายเลย
Illusion.
เอายังไงทีมงานเอาดิทีมงานบวก โอ้โหทีมงานครับเอาดิเอาดิ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
โอเคครับถอยครับอ๋อเห็นรู้ไปเอาไงต่อไหมต่อไหมหรือว่ายังไงมาด้วยกันเนี่ยตรงกลางตรงกลางมาด้วยกันเลยโหตอนนี้สถานการณ์กำลังเมามันครับมานี่เลยครับวิ่งมานี่เข้ากลาง
ต้องให้กูเปิดก่อนนะเว้ยวันนั้นมันเสียบนี้นะเว้ย
จัดเลยเหมือนมันรู้ว่ะเฮ้ยนี่ไอเนี่ย
Serial killer.
เรียบร้อย
Massacre!
ยังไงดีพี่ป้อมในไหม มาออกกลางมาทีมงานเลือกขวดไปกดทีเนี่ยมาทีมงานมาโล
Three's a crowd, dude. 4 wipeouts in a row.
Sweet row.
Back.
Keep it up for more coins.
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลิงลิงลิงเฮ้ยลิงโอ้โหตายแล้ว
Serial killer. Double tap.
Super awesome skill. Give nothing back.
โอ้โหดิ้นครับโอ้โหอะไรเนี่ยเหยียบหน้าเลยครับเหยียบหน้าเลยโอ้โหเป็นไงล่ะขนมมึงไงขนมมึงนี่ไงขนมหวานธรรมดาซะที่ไหนอ่ะขนมหวานครับ
Ultimate Warrior. Genocide.
<laughs> กูไม่เกี่ยว <laughs> ขนมหวานกูเลยแบบนี้ <laughs> โอ้ยนายหาวมันก็แย่เกินเห็นฮีโร่บางๆไม่ได้เนี่ยนายหาวไปพิมพ์ว่าเขาก่อนแย่ครับแบบนี้อันนี้อัดคลิปบอกทุกคนไว้เลยนะครับว่ามันเป็นพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมนะครับแต่มันก็เป็นแรงผลักดันนะให้เราได้เล่นแบบจริงจังนะจริงๆก็แบบกะมาเล่นชิวๆไม่ได้อะไรมากก็มาเล่นให้มันแพ้แล้วก็อัพคลิปลงครับเหมือ
Invisibility.
นคลิปอื่นๆนะเล่นให้มันแพ้แล้วก็อัพคลิปลง
มาเดี๋ยวต้องออแล้ว รอเลทแต่วะไม่เลทไม่ได้
ฮ่าฮ่า ทีมเราใคร raid พี่มีไหมไม่มีไม่รอ raid พี่โอ้โห raid เดี๋ยวเราเละนะพี่เบนซ์ออเลยดีกว่ามาทีมงานมาออเร็วมาออเร็วออกลางรอ raid นี่ยับเนี่ยผมว่าย้ำมันให้หนักๆเลย
One of your structures is under attack.
โอเคครับตอนนี้ได้ item มาแล้วเป็น Light Base Light Brand เหรอเฮียอะไรวะ Light Brand เฮียอะไรตั้งชื่อได้จริยธรรมมาโอเคครับตอนนี้ทีมงานเรากำลังสอยป้อม
One of your structures is under attack.
โอ้โห combo นี้
One of your structures is under attack.
ป้อมกลางนี่เอาให้ได้ปะมาย้ำอีกรอบมันไม่กล้ามาถึงนี่หรอกหาทีเดียวก็ครึ่งหลอดแล้ว อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย เอาดิเอาดิเอาป้อมดิเร็วๆมาเข้ามา โอ้โหเจ็บครับแบบนี้เจ็บ
Legendary.
เรียบร้อยป้อมแตกแตกไม่แตกครับแตกไม่แตกแตกไม่แตก แตกไม่แตกให้แชร์ครับแชร์เรา
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
แชร์ เราจะไม่เก็บคนตอนนี้ก็ป้อมบนแตกป้อมกลางแตกไปก็ป้อมไหนต่อพี่
แบ็ครูน
บนหรือล่างเว้นล่างไหม
หวานล่างนั่นแหละหวานล่างแล้วก็ไล่แกงเรื่อย
มาก่อนงั้นมาพาไปปักอ้าวปักลงนี่ซะแล้วมาตามมาล่างมาออกกันเรื่อยๆเลยอย่าให้มันได้หายใจโอเคครับทีมเราเริ่มที่จะเดือดแล้วตอนนี้
ๆรีบทายมาดิ
ให้มันรู้ไปครับ ช็อตนี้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 มาลิฟไทยมาดิเพื่อนลิฟไทยเข้าป้อมล่างกัน
Illusion.
โอเคครับป้อมนี้ผมว่าง่ายนะเนี่ยดูท่าแล้วดูดิง่ายมากเลย
One of your structures is under attack.
โอเคมา โอ้โหเรียบร้อยครับ เฮ้ยมันไม่มาว่ะเอาป้อมเลยมันไม่มาอย่างเงี้ย
The Legion have destroyed a Hellborn tower. The Hellborn have destroyed a Legion tower.
มันไม่มาเว้ยเอาไงวะ ขึ้นเลยดิขึ้นเลยป้อมล่างมาลิฟไทยขึ้นได้ไหมลิฟไทยโชว์ประสิทธิภาพ
กูว่ามันจะเอาบิงแน่เลย
มันได้บิงแล้วนะแม็กมันอ่ะเฮ้ยระวังโดนเปิดนะถอยก่อนไหมไปเอาป้อมบนไหม
One of your structures is under attack.
เราออกกันแบบ safe safe หน่อย200ใช่ไหมเออมารอรีบไทยได้ของ ใจเย็นอยู่แล้วเกมนี้มันจะจบยังไงก็มาดูกันครับเกมนี้บอกได้เลยว่าผมรู้สึกแย่มากตอนที่นายฮาวเขาพูดว่าผมเป็นขนมหวานของเขาผมรู้สึกว่ามันไม่ถูกต้องครับคนเรามันต้องเท่าเทียมกันสิครับไปเราทำให้มันรู้ไงใช่ไหมทำให้มันรู้เราต้องทำให้มันรู้ซะบ้างแล้วมันจะเข็ดไปอีกนานเมื่อมันโดนผ่าครั้งเดียวเลือดเหลือครึ่งหลอดมันจะเจ็บไปอีกนานเลยนะมันทำให้มันรู้เลยความเจ็บปวด Thunder ขนมอ่ะไม่ใช่ฮีโร่ขนมนะ Thunder เนี่ยเทพเจ้าสายฟ้าเชียวนะ ทีมงานมาออบนดิทีมงาน อ้าวพี่เบนซ์ถอยก่อนตอนนี้ เฮ้ยตรงกลางบวกกันแล้วตรงกลางเราต้องถอยแล้วครับขาดอีก100เดี๋ยวเก็บเงินออกของก่อนโอเค ได้สมุดมาแล้ว <coughs> มึงจะเจ็บปวดขนาดไหน <laughs> มาดูกันมา full option มาได้สมุดแล้วเนี่ยมาขึ้นบนเลยเนี่ย
เอาของปะเอาของก่อนอ่ะ
หวายไปแล้ว โหพี่ผมจะตีเข้าแล้วพี่
กูขอ 70 บาทขอ70 บาท
ได้
มันต้องเอาของอ่ะไม่งั้นมันไม่ไหวแน่
มาเอาของมาลิฟไทยเดี๋ยวเคลียร์บาทกัน
บาทหนึ่งขอ70 บาท
มีบาทเฮ้ยโหลิฟไทยไม่แก้แค้นว่ะลิฟไทย
Panzer armor.
โอ้ยจะวิ่งไปไหนนี่วาดแก้หน่อยมานี่พี่เบนซ์เนี่ยวาดพี่เบนซ์พี่โอ้โหโอเคไม่เป็นไรถือว่าพี่เขาไม่ได้ยิน
Onslaught.
กูรู้อยู่ว่าว่าแต่มันมา
โอ้มันมาอะไรพี่ไปไล่มันน่ะ
เอามึงจะไม่ให้กูไล่ได้ไงวะถ้าจะแก้ว่ากู
โอ้มัน โอ้ผมอยู่มันไม่กล้าหรอกพี่มันกลัวผมโอ้สบถเผา20ความเสียหายต่อวินาทีครับว่านี่ตีธรรมดาก็ได้
แม็กผ่านตัวนี้แม็ก
One of your structures is under attack.
ผ่านตัว เองดิ
ไม่มีพี่ไม่มีสบายใจได้พี่
The Legion have destroyed a
มันเห็นกูอ่ะ
เราได้ของมันยังไม่รู้เรื่องเลยมันรู้มันก็ไม่กล้าหรอกพี่มันกลัวผมโหดเรื่องธรรมดา
Hellborn have been slain.
โหที่อะไรให้มึงได้เข้าถึงตัวแล้วมึงตายอ่ะ
โอ้มันเข้าไม่ถึงอะดิพี่ผมโหดเนี่ยมาแล้วเอาดิ
One of your structures is under attack.
โอ้ทีมงาน
เยอะไม่ทัน
แข็งได้นี่เข้าเลยใช่ไหมพี่มาลิฟไทยพร้อมแล้วใช่ไหมลิฟไทยบอกว่าลิฟไทยพร้อมแล้วมาดันบนเลยลิฟไทยวับบนเลยเอ้าลิฟไทยเราวับกลางทีมงานเราสื่อสารผิดพลาดไม่เราสื่อสารถูกแล้วแต่ลิฟไทยเขาทำผิด
กูรีเลือดก่อน
เอาให้พร้อมเลยช็อตนี้ต้องบวกแบบ perfect นะพี่ ใช่เราจะจัดการมันแบบรวดเดียวให้มันรู้ไปเลยมาแล้วของมาส่งแล้วเป็นเลือดกับ mana เล็กๆน้อยๆ mana 1,600ครับเลือด 1,400โอ้โห
มันเห็น มันแก้วาเราหมดเลยเว้ยโอ้มาแก้หน่อยได้ไหม
แน่นอนจริงๆมา
ไอ้เหี้ยให้มันยึดหมดละแผนที่กูโอ้มาดิยังอีก
มาดิตายเลยแบบนี้ดันคลิปบนมาหน่อยทีมงานมาเลยทีมงาน
ที่เหลือมันดันมาแล้วมึงมาเดินมาเลย
เอ้ยไม่ได้นะเนี่ย
แม็ก
Double damage.
โอ้โหช็อตนี้โอ้โหสวยครับช็อตนี้
Dig two graves.
อายกูอายกู
โอ้โหโอ้ โหรุนแรงรุนแรงรุนแรงพี่ไงพี่โหดไหมพี่
Savage sick.
โอ้เหี้ยกูตาย
โอ้โหช็อตเมื่อกี้เราใช้ทุกอย่างที่มีเพื่อสู้กับมันเรา
มันบิงแล้วมันช็อตมึงตายเลยน่ะ
โอ้ยมันทำไม่ได้หรอกพี่ลิฟทายอยู่ลิฟทายอยู่มันต้องเกรงใจกันบ้าง
One of your structures is under attack.
ว่ามันดักหลังมึงแล้ว
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
เฮ้ยพี่จริงด้วยของผมหายเอ้าลิฟไทยมึงเก็บของกูมาโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยทำกูหลอนละลิฟไทยไอ้ห่า
ของมึงอยู่กับลิซ่า
<laughs> โอ้ยนึกว่าในห่ามันอยู่แถวนี้พี่พาผมหลอนแล้ว
ออกวิ่งก่อนแป๊บนึง2 นาที2 นาที
พี่เราต้องไม่ให้มันลืมตาอ้าปากนะพี่เดี๋ยวผมมาแป๊บนึงพี่ผมรีเน็ตก่อนแป๊บนึง
All pick.
โอ้ช็อตนี้แย่เกิน
Let's get it on.
เรียบร้อยแล้วครับได้เหลือ
อะไรโนเรีย
ชิ้นสุดท้ายของคาถาฟ้าโอเคครับ
น่าจะออกเรียนตี
อ้าวเออใช่ด้วยแต่ว่าเดี๋ยวรอหลังคาถาฟ้านี่แหละเงินเหลือเฟือโอเคครับตอนนี้ก็เอามาออกกันดิลิฟไทยมาดิ
Invisibility.
แป๊บนึงแป๊บนึง
เดี๋ยวพี่ถือไอไหมพี่เบนมาเอาไอมาผมไม่ถือกัน
เฮ้ยเจอนะเฮ้ย
เอ้าโอ้โหดูมันตี โอ้ยมันมีการวิ่งสวนกลับมาด้วยเมื่อกี้
รีบถ่ายกู ไปบู๊คนเดียวเลย
รีบถ่ายคำสี่เป็นไงล่ะรีบถ่ายผมโหดไหมทำไงดีวะสร้อยเขียวสร้อยเขียวก็ดีนะเดี๋ยวใจเย็นอย่าเพิ่งรีบร้อนด่วนจัดสินใจไปมันดีอยู่แล้วสร้อยเขียวอ่ะถ้าเราจะออกจริงๆมันก็ใช้ได้ ไม่ <coughs> เป็นไรมาสู้มันขาดอีก200เก็บเงินออกคาถาฟ้ากัน
ขึ้นบ่ได้เลยนี่
โอเคได้คาถาฟ้าแล้วพี่50 บาทเรียบร้อยโอ้โหคาถาฟ้ามาแล้วไปกันเลยดีกว่าแบบนี้บูทจาก460ครับปั้งเขาให้เป็น570เพิ่มขึ้น110มันเยอะตรงไหนวะเนี่ย110เท่ากับตีเพิ่ม 1ครั้งเอาไงดีพี่ช็อตนี้
คลองจะเกิดแล้วมั้งเนี่ย กูต้องเอาคลองก่อนอ่ะ
เอาคองก่อนแล้วรอคองเกิดทั้งนั้น30 นาทีแล้วมันเกิดกันนะเนี่ยพวกเนี้ยเอาไหม
เฮ้ยใครหนักแม็กมัดอ่ะมันหวาดเว้ย
มาแก้หวามันดิพี่เฮ้ยมันเห็นผมแล้วพวกนี้มันเริ่มระวังตัวนะพี่
เฮ้ยเรามันแก๊ง
มันแก๊งมาดิมันแก๊งแล้วเฮ้ยอูมันวิ่งตามพี่ตั้งนาน
ทีมเราไม่มีตัวไหนทำพีเดแล้วจุดหยุดได้เลยมันกดท่าสองคือแก้ได้หมดกูต้องขึ้นเฮกอ่ะขึ้นเฮกไม่ใช่มันจะนานไปวะ
นั่นเดี๋ยวผมว่าไม่ผมว่าจังหวะดีเราได้นะพี่แบบอเหมือนทุกครั้งอ่ะได้
มันไม่ได้ดิ
Of your structures is under attack.
ในฮาว มันตีแรงก็จริงเดี๋ยวผมพามันทีเดียวครึ่งหลอดอันติก็ตายเลย
งั้นก็เอาต้องลองดูดิมันไม่มีตัวยืนให้อ่ะถ้าตัวยืนตัวหนึ่งคือ
รีบไทยมันยืนได้รีบไทย
ยืนให้ยืนได้แต่ก็ต้องตายอ่ะ
บางทีก็อาจไม่ตายนะพี่เรา skill แรงกันอยู่แล้วแต่พีเดดิพีเดมันเปิดตัวแข็งอ่ะ
เฮ้ยมันโดนแล้วน่ะเฮ้ยช่วยมันหน่อย
Keep it up for more coins.
Champion of Newerth.
นั่นไงเรียบร้อย เนี่ยแบบนี้ไงพี่เห็นไหม เอา
Haste.
โอ้ เรียบร้อย ยังไงดีเนี่ยขึ้นได้ไหมมาขึ้นมา
กูโดนไนท์ฮาวครั้งเดียวตายว่ะไอ้สัส
โอ้ยไม่ตายหรอกเดี๋ยวถ้ามันกล้าเข้ามันก็ตายอ่ะถ้ามันเข้ากูก็แข็งเลยมันรอทีมมันเกิดเนี่ย10 วิ มาถอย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 เร็ว
Super awesome skill!
โอ้ยเหี้ยกูว่า
เฮ้ยมันทำอะไรอ่ะมันทำอะไรโอ้
One of your structures is under attack.
ไม่ช็อตนี่หว่า
สายนี้ไม่โหดหรอก
โอ้โคตรเด็กเฉยเลย
ได้เก็บแต่ของแม็กอ่ะ
โอ้ยไม่ได้เก็บผมดี อ๋อ
<laughs>
อ๋อ ชิบหายแล้วเตะเล็บขบ เลือดแตก ปากสั่น ทำไมมันแสบเจ็บแสบถึงขนาดนี้
One of your structures is under attack.
เฮ้ยเอามันดิ
วันนี้โป้งตีนเรียบร้อยดี <coughs> มา เฮ้ยยืนบวกเว้ยพีเดเว้ย เอ้าอะไรของมันวะ รีบไทยจัดโหด
คลองเกิดแล้วเนี่ยคลองเกิดแล้วคลองเกิดแล้ว
คองเกิดแล้วมาคองเกิดแล้วมาเดี๋ยวหาแก้วบากัน
กดแก้หวาดดิ
เนี่ยต้นหนึ่ง
แม็กมึงต้องเก็บให้เพราะว่ามันต้องเอาให้เจมถืออ่ะให้คนถือเจมมากดแล้วก็เอาตัวปลอมไปยืนไม่ฟังกูเลย
ผมใช่ไหม ผมถือเกมไง
Illusion.
เอาเชือกปลอมไปยืนดูในฮาวหน่อย
เยสอันนี้เป็นสูตรเลยใช่ไหมพี่เป็น step เป็น step เล็กๆน้อยๆเลย
มันไม่ใช่สูตรหรอก
Condor has been slain.
เยสอันนี้คือ step เล็กๆน้อยๆครับ
One of your structures is under attack.
รีบทายโชว์แทงโหดหน่อยรอบนึงเอาเหมือนรอบนั้นเลย
มันแท งได้ใช่ไหมมีคลองอยู่
เอาแบบ 4-1 เหมือนรอบนั้นน่ะจัดโหดเลยตอนนี้เราอยู่กันครบเราช่วยกันทันอยู่แล้วถ้ามันกล้าเข้านะมันเละ
ไปแก้วายก่อนแม็กแก้วายก่อนได้ไหม
มาแก้วาก่อนมา เยี่ยม ขึ้นเลยขึ้นเลยมาเอาให้ป้อมแตกเร็วขึ้นไปดิขึ้นมามีของอ่ะตีให้แตกตีให้แตกเดี๋ยวขึ้นไปยืนข้างบนกัน แตกแล้วขึ้นไปยืน
ขยมขยม
Have destroyed a Legion tower. One of your structures is under attack.
เฮ้ยทำไมเฮ้ยอย่าเข้านะเว้ยเฮ้ยถอยมา
โอ้โห รีบไทยถอยมารีบไทยโอ้โห
ไม่ ได้ก็ไม่เป็นไรถอยก่อน
ถอยมาถอยมาอย่าหมุนเข้าไปอีกนะโอ้โหทีมงานเราครับได้ป้อมกลับเป็นอะไรที่เยี่ยม
อย่างนี้ต้องจับตัวหนึ่งแล้วก็ถอยกลัว
เมื่อกี้ไม่ได้สักตัวรออันตีผมก่อน60วิ
มึงอันติปุ๊บมันหยุดอันติมันหยุดอันติเลยเหรอแมงมันวะ
โอ้ก็มันโดน stun ไงพี่มัน stun แป๊บเดียวเหมือน stun ของฟินอะเรียบร้อยดีเลย
ต้องปล่อยแล้วแหละ
ป้อมกลางเนี่ยเหรออ้าว
พีดีเกือบตาย
One of your structures is under attack.
เกือบเดียวโห
Invisibility. Legion have destroyed a Hellborn tower.
มันจะเอาป้อมในปะเนี่ย มาออกกลางอีกรอบมาพี่ผมว่าแต่รอบนี้ของไม่มีเนี่ย200ได้เลย รอรีบทายออกของรีบทายออกอะไรวะอีก200
รอกูไหมอีก800อีก1,000อ่ะรอกูไหมในเฮก
โอ้โห
อีก800อ่ะ
ผมประมาณ 2,000 น่ะได้รี skill เก็บเล็กผสมน้อยเพื่อชัยชนะอันยิ่งใหญ่ 5-4
กูว่ามันต้องรวมกันแน่เลยหายหมดอย่างนี้มันอยู่บ้านวะไม่รอกูเหรอวะอีก500
รอดิพี่อีก500พี่ฟาร์มมารีบถ่ายได้แล้วใช่ไหมอ๋อโลบล็อกเยสรีบถ่ายเพื่อทีมถึงกับออโลบล็อกมาในช่วง late game มันช่วยอะไรได้ไหมพี่
มันก็มันเกิดขึ้นหน่อยนึงอะ
ถึงขึ้นอยู่ 0.2% ใช่ไหมผมขาดอีก 1,800 อ่ะขาดตัวมันอ่ะได้รี skill ผมว่าคิวรอบเนี้ยได้เลยคิวยกชุดน่ะให้ผมคิว5ตัวได้เลย
ยังไงครับยังไง
เนี่ยกลางมากลาง barrack มันหามันเหลือแต่
ของกู
barrack แล้วกลางเลยมา
นกมาส่งใครวะเนี่ย
กลางดิมากลางไม่มีป้อมแล้วขึ้นได้เลย
โอเคได้ละทำ
รอแป๊บรีบถ่ายใจเย็นเฮ้ยเอาคลิปมันหน่อยเอาคลิปมันหน่อยเนี่ย โอ้โหมันทำไว้ให้อย่างดีเฮ้ยนกมาแล้วนกมาแล้วมาเลยขึ้นเลยคลิปชุดนี้
มันมีพีเดยืนวะตัวอะไรแม่ง
ถ่าย
มีพีเดวะ
ได้แล้วใช่ไหมพี่อ้าวมาดิโหดเลยแบบนี้
ได้เนี่ยจับมันก่อนได้ไหมเนี่ย
จัดมาก่อนมาบิงไปจับดิ
Panzer armor. Bloodbath.
จัดโหดซะหน่อยขึ้นเลยแบบนี้
Nemesis.
ขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับตีฝั่งนี้ครับ
Illusion.
เฮ้ยแม่งมาตี โอ้โห แม่งถอยดิ
แม็กแม่ฮาวเล่นมึงนะมึง
ในเฮาไม่ได้หรอก
ต้องเอาเจมมาให้กูแล้ว
สัตว์เลยโดนตัดอันติ
มันไม่ตาย
Serial killer. Double tap. A Legion barracks has been destroyed.
บวกกันอย่างเมามันครับทางนั้นผมก็ฟาร์มเอารี skill
A Legion barracks has been destroyed.
จะได้รี skill แล้วรี skill มาเร็วโอ้โห โอ้โห โอ้โห มาเอ้าได้แล้วนี่หว่าเอ้ายังไม่ได้ครับมาโอ้โหอื้อหืออีกรอบอ้าวคลิปชุดนี้ไม่ได้โอ้โหอื้อหือ
Invisibility.
โอ้โหแล้วก็อื้อหือโอ้โหอื้อหือเรียบร้อยเป็นกลมเป็นก้อนเอ้ากูขายของซื้อก็ได้นี่หว่าโอ้แล้วก็เก็บขวดไว้ เรียบร้อยครับโอ้โหมา
Ultimate Warrior.
โอ้โห เรียบร้อยดีเป็นไงพี่โหดไหมเป็นไงรี skill ได้ปุ๊บใช้ปั๊บเลยพี่เมื่อกี้
โหดีโหดี
โอ้โห
มาอ้อดิโหตายโออะไรวะ
เพียงเดียวเมื่อกี้เฮ้ยถ้าจังหวะอทำแบบเมื่อกี้ผมว่าโหดเลย
มึงไม่น่ารีบใช้เลยแบบน่าแบบแต่ว่าออมึงน่าจะทำโอ้
โอ้พี่1 นาทีเองมัน cooldown อะแป๊บเดียวคุ้มเอาเมื่อกี้ตาย2เหรอใช่เหรอพี่เอ้าโอ้ผมได้
สกิล
Master Arm ด้วย
ก็แม่งมัดตายกู
โอ้ Master Arm ตายผมเฉย <laughs> สงสัยมันฟาร์มมั้งฟาร์มจนเลือดหมดอ้าวอะไรเนี่ยไม่ได้นะพี่เนี่ยไม่ยอมนะเนี่ยรีบไทย
This deserves its own anthem.
โอ้โห
โอ้ทำไมไปกลางวะไม่เข้าใจเลย
ขนาดช็อตแบบนั้นยังแรงครับมารอรีบทายก่อนนะพี่รีบทายเราไปใช้เดียวมาเมื่อกี้เรียบร้อยดีครับตอนเกมก็เรียกได้ว่าไม่เห็นเขาพิมพ์อะไรนะครับในเฮาตั้งแต่การเลือกตัวละครนะครับก็พิมพ์บอกว่า
ถ้ากูออกเรียนตีเป็นไงวะ
ขนมหวานอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ก็อย่างที่เห็นครับก็จัดโหดไปรอบหนึ่งครับเรียบร้อยดีขี้แค่วหน่อยเลยขี้โม้ได้คุยเลยครับโอ้โหช็อตนี้คิวหน่อยได้คุยเลยครับผมเนี่ยนะครับเย็ดมันก็ธรรมดานะขนมแหมขนม
กูไม่ออกหรอก
เดี๋ยวก่อนหาตัวมันไม่ได้
มึงต้องถ้าจะออกต้องออกบนนะเว้ยต้องออกหวาด้วยบน
มันก็กลัวเหมือนกันหลังจากที่โดนช็อตดินไปตรงเนี้ยโดนช็อตดินไปก็นี่นะครับก็เลย save สุดขี้ไม่ออกมาเลยไม่เห็นหน้าค่าตา
ออบนนะเว้ยถ้าจะออก
โอเคพี่ตามนั้นเลยพี่
ไปดิป่ะเกิดแล้ว
มาคองเกิดแล้วมา
เฮ้ยคลองเกิดเหมือนกันว่ะไอ้แก้วว่ะดิแม็ก
โอ้โหรอบนี้มาโหดครับลิฟไทยเราไม่ธรรมดาชื่อคลิปนี้4 รุม 5ชื่อคลิปเย็ดอย่างโหดชื่อคลิป <laughs> พี่เบนซ์ชื่อคลิปนี้4 รุม 5นะชื่อคลิปนี้
Kongor has been slain.
คลิปนี้มีอันนี้วะบานาน่าวะ
เรา เย่อ้าวบานาน่าอ้าวเก็บเลยบานาน่าเอาไปกิน
เดี๋ยวมึง
นี่กล้วย
เอาอะไรทิ้งอ่ะ
ไม่เอาหรอก
เดี๋ยวเก็บเองไป
อ้าวได้บูทวาร์ปด้วยตอนนี้
บนมีหวาดบนไปบนเลยไม่งั้นก็ดักเก็บแม่ง
มาบนเลยมา
มันคงไม่ออกมาให้ดักเก็บแล้วแหละกูว่า
มัน save แล้วสู้ตรงๆผมว่าน่าจะไหวนะ
สู้ตรงๆไหวไหม ไหวหรอกมึงอติก็ตายหมดแล้ว
นั่นดิผมว่ามันก็คนละครึ่งหลอดแล้วผมมันตีจัดโหดให้มันซะหน่อยพี่มันดูถูกผมไว้ต้นเกมขนมหวานเลยมันบอกโอ้มันก็ไม่น่าหรอกพี่ว่าไหมมันไม่น่าจะพิมพ์อย่างนี้เลยขนมหวานเลย Thunder มันบอกไม่น่าจะทำเรื่องแบบนี้เลย
อันตีเลยแม็กอันตี
You're not going anywhere.
โอ้โห บัตรแบลดครับ บัตรแบลดผมจัดบัตรแบลดไปแบบเบาๆครับ
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
วู้ฮู้ เป็นไงละเมืองโดนเข้าไป ซึ้งในน้ำใจไหมอ่ะขนมหวานขนมหวาน
A Legion barracks has been destroyed.
เขาบอกว่าขนมหวานเขาบอกว่าผมขนมหวานครับ
Barracks has been destroyed.
ขนมหวานครับขนมหวานครับขนมหวาน
Nemesis.
เอาอะไรอ่ะโอ้โหอะไรมาช็อตลิฟไทยเราได้ไงเนี่ย
Onslaught.
เขาบอกว่าเราขนมหวานครับ
Nemesis. Massacre.
อ้าวคอนแล้วตอนนี้ขนมหวาน
Victory.
เกือบอิมโมโท
Hellborn wins.
โอ้โหขนมหวานนะครับเกมนี้ก็จบไปด้วยดีนะโอ้บวก7ครับโอ้โหหลุดไปคนหนึ่งครับเนื่องจาก 5-4 แม่มาถึงหลุดตั้งแต่ต้นเกมเลย ผมชอบการเล่นแบบไม่ซีเรียสแบบพี่เมื่อกี้นี่ซีเรียสมากเลยนะมันมาด่าเนี่ยโอ้โห Thunder นี่ขนมหวานเลยแม่งพูดหลังจากที่กูเลิกตัวไปโอ้โหเจ็บใจมากครับก็อย่างที่เห็นครับเกมก็จบไปได้ด้วยดีนะครับ นอนหลับฝันดีเลยตอนนี้ก็เที่ยงคืน40 นาทีแล้วก็ได้เวลาไปนอนแล้วครับตอนนี้กินข้าวออกกำลังกายอาบน้ำพรุ่งนี้เจอกัน see you again good night.